ครับก็สวัสดีครับ เอฟ ซี สุขุทุกคนที่เก้านะครับ เมื่อนี้ก็มาพ้อกันนะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อ่ะตรงกับวันเสาร์นะครับเนาะขึ้น สิบสองค่ำเดือน แปด สอง นะครับเนาะ เอาเมื่อนี้ก็สิมาให้แนวทางฮานอยนะครับ เอ่อ มื้อวานนี่เนาะแนวทางฮานอย เอ่อ มึงของหมู่บ้านก่อนเนาะ หมู่บ้านก็รู้สึกว่าสิเข้าอยู่ สามน้อยเนาะสามสามน้อยแต่เอ่อเขาอยู่สี่เทียบ่ เข้าตัวใดก็มาเหมือนกัน หมู่บ้านก็เขา เอ่อศูนย์สามนี่นะครับศูนย์สาม แล้วก็ เจ็ดห้านี่นะครับ เข้าสองเทียแล้วก็สามเจ็ดเนาะหมู่บ้านนะครับ เอาก็สิโชคโชคมันๆกันอยู่ที่เนาะครับเนาะ ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์นะครับรวมทำบุญนะครับเปิดแสงสว่างให้กับชีวิตและครอบครัวนะครับ ผู้มีจิตใจใส่ศรัทธานะครับอยากร่วม ทำบุญต่อยอดนะครับสื่อเทียนพรรษานะครับถวายวัดอ่ะแอดก็จะเป็นผู้ไปถวายนะครับมือมือเขาพรรษานะครับเนาะ สามวัดนะครับ ก็มีผู้ต่อยอดมาแล้วก็คุณนริศรานี่ สองพัน กว่าบาทนะครับเนาะแล้วก็คุณวนิดานี่สองร้อยนะครับคุณสุพินนะครับสองร้อยแล้วก็คุณพนอมอีกสองร้อยนะครับก็ขอให้ครอบครัว ทุกคนนะครับที่ร่วมทำบุญนะแอดนะครับเนาะก็ขอให้ประสบกับความสุขความเจริญนะครับนะสุขภาพแข็งแรงลำลำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนนะครับเด้อเอาให้เฮงปังๆซุมื้อนะครับเนาะ เอาครับจะมาให้แนวทางฮานอยกันต่อเนาะวันนี้เนาะ ครับเมื่อมึงแนวทางเนาะครับเนาะวันนี้ ว่าสิได้ตัวใดกัน แนวทางมื้อนี้ก็ได้ อ่ามัน สี่สามนะครับ หกหกครับ ห้าห้าครับมันนี้มีเลขเบิ้ลน้ำเนาะ ห้าเจ็ดนะครับ หกเก้านะครับ อ่าเก้าสอง ตัวหนึ่งก็เป็นหกสองนะครับ ส่วนตัวเด่นมันนี้นะเน้นไปที่สี่สามนะครับ ห้าห้าได้ครับเด้อ แล้วก็เก้าสองหกสองนะครับ ส่วนสามตัวมันนี้นะครับเนาะสามตัวอ่าให้ไปที่เจ็ดสี่สามนะครับ แล้วก็ เก้าสองสองนะครับ เด่นไปที่ เอ่อ เจ็ดสี่สามนะครับเอาอันนี้ก็เป็น แนวทาง อ่าแอดนะครับ สูตรแอดคำนวณนะผู้ใดมักก็จัดได้ครับเด้อผู้ใดขัดก็ผ่านนะครับ อ่าคลิปนี้ก็บ่สนับสนุนการเล่นการพนันนะครับเนาะมึงเกี่ยวกับบันเทิงเท่านั้นนะครับเนาะ แต่ขอประชาสัมพันธ์อีกเช่นนึงนะครับอ่าสำหรับอ่า เอฟ ซี ผู้ใดนะครับ อยากร่วมทำบุญเปิดแสงสว่างให้กับชีวิตและครอบครัวนะครับซื้อเทียนพรรษาถวายวัดอยู่สามวันนะครับเนาะ ก็ขอเชิญเลขที่บัญชีข้างล่างเลยนะครับเด้อตามกำลังศรัทธาผู้ละห้าบาทสิบบาทได้หมดครับบ่กำหนดอ่า มันสิได้ เฮงๆปังๆนำกันเนาะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ คือเก่านะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องเฮานะครับมื้อนี้ก็ทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อ บ่ว่าน้อยใดก็ให้ได้น้อยนั้นอ่าบ่สนับสนุนการเล่นการพนันเนาะครับเนาะเฮงๆนะครับมื้อนี้เด้อสาธุครับสวัสดีครับ